ยังมีข่าวที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับ 25 นักฟุตบอลเยาวชนนะฮะในโครงการฮีโร่สานฝัน ปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่สนามฟุตบอลระดับไปแข่งขันสนามฟุตบอลโลกระดับที่อังกฤษระดับโลกนะที่อังกฤษ
ค่ะ ใช่ไปที่อังกฤษมาเลยนะคะก็เมื่อวานนี้นักฟุตบอลเยาวชนในพื้นที่
ใช่ครับ
5 จังหวัดของชายแดนภาคใต้ค่ะรวมทั้งหมด 25 คนด้วยกัน
ครับ
ซึ่งได้รับเข้าคัดเลือกสู่โครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 17 เดินทางกลับจากอังกฤษมาถึงไทยนะคะเรียบร้อยมีนายชาญวิทย์มุนิกานนท์นะคะนายกสมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญาแห่งประเทศไทยในฐานะประธานอำนวยโครงการค่ะมารอให้การต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดีต่อน้องๆนักเตะเยาวชนทั้ง 25 คนด้วยนะคะ
ครับซึ่งได้รับโอกาสบินไกลถึงอังกฤษนะฮะเรียนรู้วัฒนธรรมกีฬาระหว่างประเทศพร้อมทั้งได้รับโอกาสการเข้าชมสโมสรฟุตบอลชั้นนำอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วย
ค่ะ โหน่าอิจฉามากเลยอ่ะ
<laughs> ร่วมประชันฝีเท้ากับนักฟุตบอลเยาวชนจากสโมสรต่างๆในสนามฟุตบอลระดับโลกที่อังกฤษตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เรามีเสียงจากคุณชาญวิทย์มุนิการนนท์นะครับประธานโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้มาให้ได้ติดตามด้วยครับ
ก็ครั้งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ เนื่องจากน้องๆที่จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีโอกาสไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ สมาคมกีฬาคนพิการปัญญานะครับ และกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ดูแลน้องๆครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าเราจะทำต่อไปนะครับ จะไม่หยุดโครงการนี้ซึ่งได้ทำมาถึง 17 ปีแล้วนะครับ เราก็จะทำต่อไปครับ เพื่อน้องๆทางภาคใต้จะได้มีโอกาสนะครับ เหมือนภาคอื่นๆบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับน้องๆนะครับ มาเป็นเกียรติให้กับน้องๆในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง
ครับ
5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 17 นะคะก็มีการคัดเลือกเยาวชนจาก 5 จังหวัดนะคะจากชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด สตูลสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีจำนวน 1,500 คนค่ะจนเหลือแค่ 25 คนสุดท้าย
ใช่ครับ
โอ้โห
โครงการนี้มีจุดมุ่งหมายในการเป็นส่วนหนึ่งในการปูทางนักฟุตบอลเยาวชนไทยให้ก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตข้างหน้าด้วย
ค่ะ นี่ถือว่าเด็กไทยในภาคใต้เนี่ยมีคนที่สนใจแล้วก็อยากเป็นนักฟุตบอลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ
เยอะมากนะฮะ
เยอะมาก
ครับนี่เป็นปีที่ 17 แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ที่มีการจัดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยนะฮะ